ถ้าคุณไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาทวันนี้คุณจะทำยังไง แบบไม่ต้องยืมใคร ไม่ต้องกู้หนี้ ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ หรือตอนนี้อาจจะกำลังเจออยู่ ช่วงที่ชีวิตติดขัดตกงานเปลี่ยนงาน หรือยังไม่มีงานทำเลย ผมเคยมีน้องคนหนึ่งเพิ่งจบใหม่ได้งานแรกแต่โชคร้าย ดันเจอพิษโควิดบริษัทต้องปลดคน น้องโทรมาปรึกษาเครียดมาก เพราะไม่มีเงินติดตัวเลย ผมก็เลยแนะนำสามขั้นตอนที่ทำได้เลยทันที แบบไม่ต้องลองผิดลองถูก จนตอนนี้น้องผ่านมาได้แล้ว แถมตั้งหลักกับชีวิตใหม่ได้ดีด้วย ผมเลยคิดว่าคงจะดีเผื่อจะช่วยใครที่กำลังเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่ วันนี้เลยอยากจะมาแชร์ต่อฟังให้จบ เพราะนี่คือ สาม วิธีที่จะช่วยคุณให้หาเงินได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วิธีที่หนึ่ง หาสิ่งที่คุณมีและขายได้คุณมีอะไรที่พอจะมีมูลค่าติดตัวบ้าง นาฬิกา เสื้อผ้ามือสองที่อยู่ในตู้ โมเดลสะสม แม้แต่หนังสือหรืออุปกรณ์ไอทีเก่าๆ เอามันไปขาย โพสต์ลงกลุ่มซื้อขาย Marketplace Story ส่วนตัว หรือแม้แต่ถามเพื่อนว่าสนใจไหม คุณอาจจะได้เงินก้อนแรกทันที วิธีที่สอง ใช้ทักษะที่คุณมีหาเงินเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องเป็นมือโปร แค่ถามตัวเองว่าอะไรที่คุณทำได้เร็วและง่ายเช่น พิมพ์งาน ตัดต่อคลิป ทำอาหาร หรือช่วยแก้ปัญหาที่คุณเคยช่วยเพื่อนมาก่อน ประกาศตัวให้โลกรู้ว่าคุณรับจ้างทำสิ่งนี้ วิธีที่สาม รับจ็อบรายวัน ลงมือทำทันที โพสต์ในโซเชียล หาในกลุ่ม หรือเดินไปหางานใกล้บ้าน ประกาศว่าคุณพร้อมทำงาน และห้ามรอให้โอกาสวิ่งมาหา จงเป็นคนวิ่งเข้าหาโอกาส สุดท้ายปิดดีลและทำให้ไว อย่ากลัวว่าจะทำไม่ดีพอ แค่รับงาน ทำให้สุดความสามารถ ส่งงานให้ไว ลูกค้าพอใจ คุณก็ได้เงิน ถ้าคุณอยากจะหาเงินให้ได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คอมเมนต์ว่าสนใจ เดี๋ยวผมแนะนำให้ และอย่ากดติดตาม ถ้าคุณไม่อยากรู้สิ่งนี้ เพราะพรุ่งนี้ผมมีวิธีที่ง่ายกว่านี้อีก